ไหนมันมีไอ้นี่อยู่ไม่ใช่เหรอ
อะไรอ่ะให้ไปหมดแล้ว
หมดยังอ่ะ
สับปะรดใช่ป่ะ
อืมลองให้มันดิมันกินนะ กินนะ หนีอายกล้องอายกล้องเขินกล้อง
สอง สองขาล่องว่าว
แง่ อยากกินแล้วอะด
เออีถ่ายเขาถ่ายถ่ายถ่ายรูปมันน่ะ เออใครถ่ายรูปมันน่ะ ถ่ายรูป
ถ่ายแล้ว แง่
อ่ะถ่ายถ่ายถ่ายรูป ถ่ายถ่ายรูปอ่ะ
ก็ถ่ายแล้วไง ไม่ยอมให้ถ่าย ถ่ายรูปหน่อย